ถ้าตูเพียงรู้ ไม่ใช่ตาที่เห็นรูป ไม่ใช่หูที่ได้ยินเสียงไม่ใช่ใจที่คิดนึก สิ่งที่ปรากฏ แค่ผ่านมา เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ถ้าตูรู้ว่างว่างไม่เป็นอะไร ถ้าตูรู้ว่างว่างไม่เป็นอะไร ถ้าตูรู้ว่างว่างไม่เป็นอะไร
ของมัน
ใช่มันเป็นธาตุรู้อยู่แล้วเนาะธรรมชาติธาตุรู้ว่าทำงานของเขาอยู่แล้วเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะอารมณ์อายตนะขันธ์ห้าที่มันทำงานน่ะตัวผู้รู้เองที่มันอยู่รู้หนึ่งเนี่ยพอมันเห็นปุ๊บเนี่ยธาตุรู้มันไปรู้เฉยๆแล้วมันก็เห็นเกิดดับเกิดดับแล้วมันดับเร็วมาก
อืม อืมอืม
ทุกวันนี้อยู่แล้วแบบมีความสุขมากขึ้นเลยค่ะอาจารย์ขนลุกเลย
เคยแล้วถ้าเกิดเราเข้าใจนะโอ้โหความทุกข์มันหายไปจมเลยแหละเนาะแล้วแต่กำลังของเราอ่ะกำลังที่เราอยู่ธาตุรู้ได้มากเท่าไหร่เนี่ย
อาจารย์ ใช่ค่ะอาจารย์สาธุค่ะทางนี้ที่อาจารย์เนี่ยคือถูกที่สุดแล้วแล้วก็เป็นทางลัดที่สุดเลย
อืมอืม
ถ้าใครไม่ดื้อนะคะทำตามอาจารย์นะ พบแน่นอน
อืม
แล้วอย่าห้ามสงสัยเลย
อืม อืม
ขอให้คุณทำอย่างเดียวให้คุณทำอย่างเดียวแล้วคุณอยู่ไปด้วยใจที่แบบสบายๆอ่ะ
อืม อืม
เมื่อก่อนเมย์ทำติดสมถะแล้วก็ติดไอ้ตัวสติรู้แล้วแบบความว่างอ่ะมันจะหนักๆแต่ตอนนี้พอมาอยู่กับความว่างของธาตุรู้อ่ะหนูเมย์พูดได้เต็มปากเลยว่า
อืม อืม
มันว่างแล้วก็เบาสบายอยู่ข้างในแล้วก็ข้างนอก ก็สามารถที่จะรับรู้ได้ด้วย
อืมอืม ไอตัวสติมันก็เป็นระดับขั้นหนึ่งอะเนาะที่มีการกระทำอะแต่มันตัวมันเป็นว่างว่างแบบหนังๆมันว่างยังมีตัวตนอยู่อะไอตัวว่างตัวนี้มันไม่มีตัวแล้วไปเป็นว่างแบบว่ารู้แบบธรรมชาติ
ใช่ ที่เกิด ใช่ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะอาจารย์สาธุค่ะมันรู้มันเป็นรู้ที่แบบเรายังต้องไปทำ แต่คือธาตุรู้คือไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันคือเราแค่รู้พอเรารู้อยู่ข้างในได้และอยู่ข้างนอกได้
ใช่ อืม อืม
เราแค่เห็นสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นในอายตนะและขันธ์ในชีวิตประจำวันเราที่มันมากระทบ
อืม
มันพอเราอยู่กับธาตุรู้ตรงนี้ปุ๊บมันเห็นแล้วดับเห็นดับเห็นดับไปเลยแล้วไวมาก
อืมอืม คุณ
แล้วมีความสุขมากค่ะอาจารย์
มันก็ใช่แล้วเพราะว่าพุทธะแปลว่ารู้ตื่นเบิกบานไงมันก็เกิดความเบิกบานขึ้นมา
ค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์แบบ ยิ้มได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ
อืมอืม
จะชอบอยู่คนเดียวแล้วแบบมันจะไม่อยากไปวุ่นวายอะไรกับใครละ
อืมอืม
จะไม่อยากจะสรรหาจะไม่อยากอะไรละ
อืมอืม ก็เห็นว่าตรงนี้มันเป็นสมบัติที่ดีที่สุดของพระพุทธเจ้าที่ท่านมอบให้เราเนะท่านอุตส่าห์หามาให้
กราบ ใช่
เราเจอแล้วไง
ใช่ค่ะอาจารย์
ในเมื่อเราเจอแล้วเราจะไปทิ้งของพระพุทธเจ้าทำไมของพระพุทธเจ้ามันดีที่สุดแล้ว
สาธุ ค่ะสาธุอาจารย์พระพุทธเจ้าลำบากตั้ง6 ปีกว่าจะมาเจอธาตุรู้ตัวนี้
อืมอืม
แต่เพราะท่านพาหิยะมาตรงนี้ ท่านก็เลย บรรลุเร็วแล้วมาที่อาจารย์สมหวังเองท่านก็ได้นำของท่านพาหิยะเนี่ยมาสอนก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้เร็วขึ้น
อืมอืมถูกแล้ว
ยุคนี้ฉะนั้นน่ะไม่จำเป็นที่จะต้องไปปฏิบัติอะไรที่มันเข้มงวดเพราะพระพุทธเจ้าผ่านอะไรที่ลำบากมาเยอะแล้ว
เออ
เข้าใจลึกตรงนี้เลยค่ะอาจารย์
คือใครเข้าใจนะอยู่ธาตุรู้ปุ๊บมันจะเป็นกุญแจที่ผมบอกว่ากุญแจไขประตูพระนิพพานเนี่ยมันตรงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตรงเป๊ะเลย
สาธุค่ะอาจารย์ สาธุเลย
แล้วเพลงผมก็แต่งให้หมดแล้วนะผมแต่งเพลงสรุปให้หมดแล้วนะตั้งหลายเพลงอ่ะ
อาจารย์ ค่ะอาจารย์ ฟังแล้วแบบ น้ำตาไหลอะค่ะอาจารย์
เออก็มันเข้าถึงแล้วไงมันเข้าใจสิ่งที่ผมสื่ออะ แต่คน
ค่ะ
ที่ยังไม่ถึงนะเขาจะฟังไม่รู้เรื่องเอ๊ะอาจารย์สอนอะไร ที่จริงเป็นบทง่ายๆนะ3 นาทีที่ถ้าเกิดคุณฟังเข้าใจก็คือเข้าใจ
สาธุ
แต่ไม่ถึง3 นาทีด้วยนะบทเป็นบทสรุปย่อให้แล้ว
ใช่
ธรรมะผมมันจะมีความหลากหลายมีบทสรุปย่อเป็นเพลงให้
ค่ะ อาจารย์ โหอาจารย์นี่แบบเมตตามากๆเลยค่ะอาจารย์
อืม
แบบพยายามหาทุกวิถีทางที่จะช่วยคนที่แบบให้ไวขึ้นเหมือนท่านพาหิยะเลย
อืม อืมอืม
ที่แบบสั้นๆแล้วก็จบ ฉะนั้นน่ะเมย์ได้บทสรุปในชีวิตของเมย์เลยว่าพระพุทธเจ้า ทรมานอยู่ตั้ง6 ปีลำบากมาทั้งชีวิต
อืม
ลำบากกว่าที่จะรู้พระโพธิญาณ
อืม
แต่ทำไมวันนี้เรา แบบธรรมะแค่ง่ายๆตรงนี้เองอ่ะ แค่ธาตุรู้เรียนรู้อยู่กับธาตุรู้แค่นี้
อืม
เราก็สามารถคืนสู่สภาวะ
อืม
เดิมของเราได้แล้ว
ใช่ถูกเลย
สาธุค่ะท่านอาจารย์ เบามากเลยทุกวันนี้แล้วแบบชีวิตก็ง่ายขึ้นแล้วมันมีความสุขมากเลยค่ะอยู่คนเดียว มันอยากยิ่งอยากอยู่คนเดียวไม่อยากไปวุ่นวาย
ใช่ใช่ ใช่
ตอนนี้เมย์ก็พยายามแบบถอนตัวจากพวกชมรมผู้สูงอายุแล้วค่ะอาจารย์
อืมอืม มันไม่มีประโยชน์แล้วเราอยู่คนเดียวมีความสุขกว่าเยอะนะ
แล้วก็ ถูก ค่ะท่านอาจารย์สาธุสาธุกับท่านอาจารย์เลยค่ะ ตอนนี้คือจะเจอใครก็แล้วแต่ก็แบบว่า จะให้เขาฟังเทปของท่านอาจารย์ค่ะ
อืมอืมมันแล้วแต่บุญเขานะเพราะว่าผมเป็นฆราวาสบางทีศรัทธามันไม่ได้เหมือนพระไง
เมย์เชื่อตรงนี้และสาธุค่ะอาจารย์
<laughs> ก็ดีใจนะก็ดีใจว่าแต่ละคนก็เริ่ม เขาเรียกว่าเริ่มเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อผมสอนนะผมก็ใช้เวลา มาในปีกับ7 เดือนแล้วตอนเนี้ยเนาะก็มีคน
สาธุ
ทยอยเห็นธรรมอยู่เรื่อยๆเนาะ
สาธุแต่ตรงนี้ที่เมย์แบบ อาจจะเป็นเพราะเมย์มีเวลาด้วยมั้งแล้วก็แบบเมย์เข้าแบบพอเมย์มาเจออาจารย์สมหวังแล้วเนี่ย คืออย่างอื่นน่ะคือเมย์ก็มีฟังเปรียบเทียบนะ
อืม
เฮ้ยของอาจารย์สมหวังนี่ตรงที่สุดว่ะแล้วก็ลัดเลยอ่ะ
อืม
ของท่านอื่นยังแบบว่าอ้อมไปอ้อมมากว่าจะมาเจอตรงนี้
อืม
แต่ของท่านอาจารย์คือธาตุรู้เต็มๆเลย
อืมอืม
เต็มเต็ม รู้แบบเนื้อเนื้อเลยสอนแบบเนื้อเนื้อให้เลยไม่ต้องอ้อม
อืมอืม คือผมพาไปเจอพระนิพพานเอาแบบง่ายๆกันแหละนะพระนิพพานเนี่ยคนอื่นก็มองยากนะผมว่าผมมองง่ายอ่ะ ผมมองง่ายนะ เพราะผม
ค่ะอาจารย์
ผมสื่อตรงพระนิพพานนี่แหละ
ค่ะอาจารย์ แล้วตัวนี้นะเมกาบอกเลยว่า ถ้า อย่างของอาจารย์สมหวังอะที่สอนเนี่ย สามารถคุยแล้วมันคุยต่อเนื่องได้
อืม
มันไม่ มันมีที่ เขาเรียกว่าคุยแล้วมันสามารถจบที่ธาตุรู้ได้
อืมอืม
แต่เวลาที่ไปฟังคนอื่นเนี่ยมันอ้อมไปอ้อมมาเนี่ย
อืมอืม
ยังไงคุณก็ยังงงกับไอ้ตัวรู้อีกดีอยู่ดี
ใช่
แต่ถ้ามาอยู่กับอาจารย์สมหวังแล้วเนี่ยจะไม่มีการงงและตรงและเร็วและตรงที่สุดแล้ว
คุณ อืม อันนี้มันเป็นปัจจตังนะคุณไปคุยให้ใครฟังเขาก็ไม่เชื่อหรอกนะมันไม่เห็นเองอะนะมันก็ไม่ คือผมอะนะผมมามีไอ้เขาเรียกอะไร คนที่เป็นพยานเป็นร้อยคนเขาก็ยังไม่เชื่อเลยนะขนาดมีเป็นร้อยคนนะ ให้ดูตัวอย่างเป็นร้อยร้อยอ่ะเขาก็ยังไม่เชื่อนะ
ไม่คิดว่าเขายังไม่เข้าถึงธาตุรู้ถ้าเขาเข้าใจตัวธาตุรู้จริงๆเขาเข้าใจจริงๆเข้าลึกถึงธาตุรู้ข้างในเนี่ย รับรองได้ว่าเขาต้องมากราบอาจารย์เลยค่ะ
อืมอืมก็ไม่เป็นไรหรอกนะคือผมพูดตามตรงประโยชน์ของผมมันหมดแล้วประโยชน์ผมอะ ไอเนี้ยขึ้นอยู่กับคุณอะศรัทธาไม่ศรัทธาก็ไม่ได้เกี่ยวกับผมเพราะประโยชน์ผมมันหมดแล้วผมไม่ได้ไปเอาอะไร
สาธุ สาธุอาจารย์สาธุสาธุ
ผมไม่ได้เอาอะไรประโยชน์ฝั่งผมมันไม่มี ประโยชน์ฝั่งคุณน่ะว่าคุณน่ะนะ จะยอมอะไรอะไรนะลองวิธีใหม่ไหมอะไรไหมถ้าคุณลองคุณก็มีโอกาสที่จะได้ถ้าคุณไม่ลองก็คุณก็อยู่กับที่แหละไม่พัฒนาหรอก นะไม่พัฒนา เพราะไม่ใช่
สาธุค่ะอาจารย์
ของง่ายหรอกไม่ใช่ของง่าย
แต่มันก็ไม่ยากนะอาจารย์
อืม
ถ้าคุณไม่ดื้อและคุณยอมรับความจริง ถ้าคุณยอมทิ้งของเก่าอ่ะที่แบบเราทำมาแล้วมันไม่โอเคแล้วมันก็
อืม
ไม่ได้เข้าใจถึงธาตุรู้ที่ลึกซึ้งขนาดนี้
ใช่
ถ้าคุณยอมทิ้งรับรองได้เลยว่าคุณต้องเจอ
อืมอืม
กราบท่านอาจารย์นะคะท่านอาจารย์
และอีกอย่างหนึ่งนะผมไม่ได้ยกอะไรยกเมฆนะผมใช้พระสูตรท่านพายะเลยนะที่ว่าดีที่สุดเลยนะผมไม่ได้ยกเมฆ
สา
ผมไม่ได้สร้างอะไร
ธุ
สร้างคอนเทนต์สร้างอะไรเอง นะผมมีพระสูตรรองรับอยู่ว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสกับท่านพายะอย่างนี้อย่างนี้
สาธุ สาธุ
แล้วไอ้พระสูตรท่านพายะมีมรรคผลนิพพานนะซึ่งพระสูตรอื่นผมยังไม่เห็นนะที่จะกล่าวถึงมรรคผลนิพพานอยู่ในนั้นเสร็จสรรพในนี้มีหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระสูตรเนี่ยสุดยอดสุดยอดที่สุดแล้ว
อาจารย์ ค่ะอาจารย์ทราบไหมคะว่าเมย์ไปเดินที่สวนเนี่ยแล้วเมย์ก็มองพระอาทิตย์ขึ้นไป เฮ้ย ธาตุรู้นี่ก็เหมือนพระอาทิตย์เนาะ
อืมใช่
ส่องสว่างแล้วก็มันมีของมันอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืมใช่ถูกแล้ว
มันไม่ได้เสื่อมหายไปไหนเลย
ใช่
ส่อง24 ชั่วโมงส่องทั้งวันทั้งคืน
อืม ใช่
ธาตุรู้ของมันก็อยู่ของมัน24 ชั่วโมงมันก็ไม่ได้หายไปไหน
ใช่
แล้วก็มาดูกระจกส่องหน้าแต่งหน้า เฮ้ยธาตุรู้ก็เหมือนกระจกเนาะ
อืม
มันสะท้อนทุกอย่างของมันอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
แต่มันก็ไม่ไปยุ่งอะไร
ใช่ใช่มันรู้ซื่อๆแหละนะ
ใช่
มันไม่ได้มาวิพากษ์วิจารณ์คนจะมาอยู่หน้ากระจกมาแล้ววิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์
สาธุ
มันเห็นอะไร
สักแต่ว่า
มันก็เห็นอะไรก็รู้ไปตามนั้นน่ะก็เท่านั้นแหละ
ธุ ค่ะอาจารย์สาธุ โอ้โหช่วงนี้เมย์แบบ รอให้รวบรวมตรงนี้เสร็จแล้วพอแบบเอ้ยวันนี้มันแจ่มชัดจริงๆแล้ว
อืม
ก็เลยมารายงานท่านอาจารย์ค่ะ
อืมคุณจะเห็นว่าไอ้บทที่พระเจ้าท่านแสดงธรรมกับ สาวกของท่านนะอย่างเช่นตัวอย่างคือท่านพระมหากัสสปะ ท่านชูดอกบัวท่านชูดอกบัวดอกเดียวเนี่ยท่านพระมหากัสสปะเข้าใจเลย
ค่ะ
นะ
ยิ้มแล้วก็พยักหน้า
เออ ก็ นะก็คือความหมายก็คือ ท่านเข้าใจไงอ๋อมันมีธาตุรู้และสิ่งที่ปรากฏไงไอ้ดอกบัวคือสิ่งที่ปรากฏแล้วเราไม่มั่นหมายอ่ะ นะไอ้ธาตุรู้มันก็จะไปรู้อย่างธรรมดาไงไม่มีอะไรไง
ค่ะ
นะ
สาธุค่ะ
แต่คนไม่ใช่เดี๋ยวพอยกพระพุทธเจ้ายกดอกบัวปุ๊บจะปรุงแต่งเลยเฮ้ยพระพุทธเจ้าวันนี้จะสอนอะไร ชูดอกบัวอะไรทำไมเนี่ยนี่เนี่ยมันนั่นนี่แหละมันยุ่งแล้วมันไปยุ่งแล้วใช่ป่ะ
สาธุ
แต่ถ้าเกิดว่าธาตุรู้เหมือนกระจกที่ว่ามันไม่ยุ่งนะ จะมีดอกบัวผ่านหน้ากระจกเขาก็ไม่ยุ่งเขาก็เห็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นมา
ค่ะ
เขาไม่ได้ไปปรุงแต่ง
ค่ะท่านอาจารย์
ต่ออะไรเงี้ยเขาก็ไม่ทุกข์ไงเพราะเขาไม่ปรุง อะไรเกิดขึ้นมาเขาไม่ปรุงนะเขาใช้แต่คำว่ารู้รู้รู้อย่างเดียวไม่ปรุงแต่งต่อมันก็จบไง
สาธุสาธุ
ใช่ไหม พระมหากษัตริย์ท่านเข้าใจความหมายของพระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้ากำลังจะหาเหตุเพื่อให้คนปรุงแต่งไงและให้คนรู้ว่าไอ้การปรุงแต่งมันเป็นส่วนเกิน มันไม่ใช่ธาตุรู้มันเป็นส่วนเกิน ธาตุรู้มันรู้ของมันนิ่งๆแต่มันมีส่วนเกินเนี่ยนะคนก็ไปสนใจส่วนเกินไงธาตุรู้ก็เลยออกจากฐานนะไปยุ่งไอ้ส่วนเกินตรงเนี้ยนะ
สาธุค่ะ
เพียงแต่เราไม่ให้ใจไม่ให้ค่าไม่สนใจนะ <laughs> มันก็ไม่มีอะไรหรอก จะตึกถล่มนะ
ค่ะ
แผ่นดินไหวอะไรเขาก็ไม่สนใจเขาก็รู้นิ่งๆรู้ว่างๆเขาไม่สนใจมันเป็นสิ่งปรากฏธรรมชาติเขาก็เกิดมาเช่นนั้น ฝนจะตกแดดจะออกเขาก็ไม่สนใจเขาก็รู้นะ แล้วเขาก็เห็นสมมุติเขาเห็นเป็นสมมุติไป เขาก็ไม่ได้ให้ค่า
ค่ะท่านอาจารย์
ในสิ่งที่เป็นสมมุติทั้งหลายนะ แผ่นดินไหวมันไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาแผ่นดินไหวได้เมื่อไหร่มันแผ่นดินไหวมาตั้งกี่ครั้งแล้วนะสึนามิกี่ลูกแล้ว
ค่ะ
นะมันไม่มีอะไร แล้วก็แค่รู้รู้ไปนะอ๋อมันธรรมชาตินะ
ค่ะกราบท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
สาธุครับดีแล้วดีใจด้วยเนาะ ครับ
ค่ะสาธุกับท่านอาจารย์
ครับครับ